ขออนุโมทนาบุญ ท่านผู้มีจิตศรัทธา ร่วมบำเพ็ญบุญ ใน วันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ซึ่งตรงกับวันศุกร์ที่ 19 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 โดยได้ร่วมบำเพ็ญบุญกุศล ได้แก่ โปรยดอกไม้บูชาพระรัตนตรัย ณ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ถวายข้าวมัทุปายาตถวายผลไม้ ถวายดอกไม้ ถวายผ้าห่มหลวงพ่อพระพุทธเมตตา ประดับดอกไม้ บูชาพระรัตนตรัย ณ รัตนจงกรมเจดีย์ ทอดกฐิน ณ บริเวณต้นพระศรีมหาโพธิ์ และถวายปัจจัยแด่พระสงฆ์ ที่เจริญพระพุทธมนต์ ซึ่ง มีรายนามผู้มีจิตศรัทธาร่วมบุญดังต่อไปนี้ อาจารย์พระมหาศักดาสุมโน เจ้าอาวาสวัดป่าวิสุทธิคุณ ประธานนำบุญ ถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดปากน้ำ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร โดยนางสาวพรณภามหาพัฒนาคุณ พระมหาชินภัทรฉินนาลโย พระมหานิพัฒน์จิรวัฒโนและสหธรรมิก พระจำนงอัตตานุรักโข พระพิสิทธิ์สิริสาโร และพระบรรจงสุทธิสัทโธ ด็อกเตอร์ประสงค์เบญจวรธรรม นาวาอากาศเอกหญิง ขวัญแพรว เอี่ยมวิจารณ์ คุณหญิงออนจิรา โกศลโชติชโลธร คุณอุดม คุณสมจิต คุณนิพาวัน แก้วบุญมา คุณทวัชชัย คุณรุ่งนภา คุณภูรินัท คุณภูริชยา ชัยรุ่งเรือง คุณรักรำ คุณพรวิภา คุณมรกต แก้วกลางธรรม คุณสันศิลป์ คุณชัยวัฒน์ คุณชลิต คณานุกร นายเจฟชิว นางสาวกัลยาณี สุลัมไพและครอบครัว นายปรีชา นางขวัญเรือน นางสาวนฤมล นายนฤพล นางพรพิมล เด็กหญิงทิติวรดาสังควัฒน์และนายสุภชัยสมานศิลป์ แม่ชีอารามศรีกิ่งกรอง คุณพานิชดา คุณพรณภา คุณมุทิตา คุณสุภโชค คุณกิติศักดิ์ คุณเรนู มหาพัฒนาคุณและญาติมิตร คุณณัฐนันท์เจริญสุพงศ์ นายคมสันทองใหญ่ คุณกันนิกา จุนพลิน คุณดนัย ปานิตยกุล นางสาวพันมณี กลัมภากร คณะศิษย์หลวงปู่อีเกสาโร นายชาตรี นายวัฒนาอุดมภักดีพงษ์และครอบครัว นายเรืองบุญแย้มอ่วมและญาติมิตร คุณสุนิสาสุภผล คุณทรงธรรมศักดิ์สิทธิ์เสรีชัยและญาติมิตร คุณบุญโชค คุณบุญช่วยเกตวยุทธและครอบครัว นายประสบศิลป์แม้นทิมและครอบครัว คุณลาวันปราการพิราช นางสาววราพร บุญยสุรักษ์ นายมนตรีเกียรติวาทีรัตนะและครอบครัว คุณนพวรรณตั้งสุวรรณวงศ์ นายสหรัฐชะนิ่ม นางสาวพัฒพิมลกฤษพลเจริญยิ่ง นางสุภากรอิ่มสงวนชัย คุณพ่อเจง คุณแม่กี่ คุณสมเกียรติเทียนหาทรัพย์ นายมานนท์ นางสาวอภิญญาผู้สะอาด คุณพิจิตราสารวิวัฒน์ นายวิชัยนาควงศ์ คุณสุขใจเกตวยุทธ คุณสุรีพรภัทรสุปรี คุณกัลยาคำช่าง นายคำรณ คุณโสภาทองใหญ่ นายเดชาธร คุณทิตาพรอัตเกษม คุณกมลแจ่มใส คุณสุรี ชนศักดิ์ตระกูล นายมงคลศักดานุกูล นางสาวมนธิดาวราภักดิ์ นายวรัตน์วัชรเกียรติ คุณแม่ซิม โชคสิริคุณวัฒน์ คุณสุขจิต โชคสิริคุณวัฒน์ คุณกิติพงษ์ชมพูพงษ์เกษม คุณพวัฒน์ คุณคณิษฐา คุณธนพร กาญจนะพาดอังกูล คุณสุภา กาญจนาภา คุณจำปี คุณบุญเรือน แข็งขันและครอบครัว คุณถาวร คุณบานเย็น มโนจิตและครอบครัว คุณแม่นิรภาสทองทุม คุณแม่สมใจและพลโทธนงศักดิ์รองทิม พันเอกหญิงจิตเกษมมาศบุตร นายศิวสิทธิ์ นางลิศรีวีระวงศ์ตระกูลและญาติธรรม คุณประเสริฐ คุณเพลินใจ คุณพิรัตมา วชิระปราการสกุล ครอบครัวทองเชื้อบุญมาและเด็กหญิงรัตนาภาปาลกวงศ์ คุณสุดเสงี่ยมเพชรกุล คุณสุรทินไพฑูรย์สศิธร นางสาวสุพรพจน์คมพร นางสาวณัฐิตาพัชรคุณเขมสิริ และนางสาวดลชาเปรมปราณีและครอบครัว พันตรีไพโรจน์และนางปราณีสหเจริญและครอบครัว พร้อมด้วยญาติธรรมวัดป่าวิสุทธิคุณ ครอบครัวเสงี่ยมวงศ์ นายวรพัฒน์ลัคนทินวงศ์ นางสาวกัญญาช้างสุวรรณ นายมนตรี นางพันนีบริบูรณ์และครอบครัวบริบูรณ์ นางมยุรีคงด้วง คุณปาลิตามงคลศรีวงชัยบูรณ์และครอบครัว คุณวิชา คุณวริศมงคลศรี นางนพรัตน์รุ่งอุทัยสิริ นางพสุลีและบรรพบุรุษ นายประวิทย์การบุตรและครอบครัว นายพงเลิศชูครุวงศ์ คุณแม่ปรารถนาและคุณมาลัยว่องวัฒนโรจน์ คุณภูริวัฒน์ คุณมารศรี คุณณัฐพัฒน์ คุณณัฐพร ธเนศวงศ์แพทย์ คุณนรพินพร วงวิเชียรโชติ นายเสรีภาพชมชื่น คุณสมบัติสร้อยทอง คุณสิริลักษณ์ธรรมนาวัน นายสุพจน์ นางเพ็ญศรีรัตนมาลัยรักษ์และญาติมิตร นางสาวจิตยา คุณเยาวภา คุณสุวภา สุขตะ ร้านอาหารกิ่งไผ่ใบตอง ท่าม่วงกาญจนบุรี คุณทิตารี เลิศขันติธรรม คุณวรกิติ คุณมนวดี คุณฐานิตาถารีพันธ์ คุณเขมจิราถามฐานัท นางเพ็ญจันทร์โชคสิริคุณวัฒน์ นายสมเกียรติโชคสิริคุณวัฒน์ คุณนิพาพรศรีอรุณ คุณแม่ภูนทรัพย์ คุณนุกูลการและครอบครัวสุทันทวิบูลย์ พลตรีหญิงอังสนาอยู่เจริญ คุณนวพรพดุงไทยและครอบครัว คุณคำมณีจันทวงศ์ นางสาวรัตวดีอติเศรษฐพงศ์ นางสาวณัชชาจิระยั่งยืน นายทิวาปราการพิราช นายเจตรัศมียุงทอง นางอรวรรณสิริองอาจ นายมงคลกนกอริยศิลป์และครอบครัว นายสนนางตุ้มสิริธรรมเชิดชูและลูกหลานญาติมิตร นางสาวนลินรัตน์โรจน์ขจรสิริและญาติมิตร นางฐานิตาดอกไม้จีนและครอบครัว นางอรุณีพรหมชาติ นางทองก้อนอยู่สมบูรณ์ คุณนลินี คุณพีรยศสมจินดา นางสาวนันนภัสสุทธิวงศ์และบรรพบุรุษทั้งหลาย นายธีระถาวรศักดิ์ นางสาวณัฐพัฒน์อาจหาร คุณเสรี คุณศศิ คุณรัศนี สุตันทวิบูลย์และครอบครัว คุณสุกัญญาเนียมกุล นางสวัย คุณกอง คุณวรกิจ คุณปีติการ คุณปฐมธร เหล่าหะสัมพันธพร และครอบครัว นายนพทัน เรืองแก้ว คุณสุรพล คุณสุกัญญา ว่องวัฒนโรจน์และลูกๆหลานๆ คุณสุรชัย คุณอนุสรา คุณเจดี คุณใจประพัฒน์ ว่องวัฒนโรจน์ คุณสุรศักดิ์ คุณอัญชุลี คุณพิสุทธิ์ คุณอนันตยา คุณพลสิทธิ์ ว่องวัฒนโรจน์ นายชยุทธแสงทองและครอบครัว นางสาวณัฐลีน สิริธนาสุภรัตน์ นางสาวปันดาทิพย์มงคลศรีและญาติมิตร นางพรพัฒน์อรุณบกสกุล นางสาวอาริสาคล้ายขำ คุณณัฐภพสิริธนาสุภรัตน์ นายมนตรีเมืองนบ นางทรัพมณีแสงอ่อน นายสรรเสริญงามจริยางกูล นางรดาเมตตาจิต นายบพิตรนิตยพูด คุณบุญเรือนแสงวิโรจนพัฒน์ คุณเปรมแสงวิโรจนพัฒน์และครอบครัว เพื่อนคุณอ้อ คุณปัญญาสินทองพร้อมครอบครัว คุณรังสิตโชคสิริคุณวัฒน์ คุณเพ็ญจมาศคำธนา นางสาวพัฒวรันแสงวิโรจนพัฒน์ คุณบุญจันทร์จันทวงศ์ คุณคำเพชรจันทวงศ์ คุณดวงเพชร คุณดวงหทัยเมืองจันทร์ คุณพวงเพชรเมืองจันทร์ คุณเวียงมณีเมืองจันทร์ คุณเพชรเวียงทองเมืองจันทร์ คุณอัมพรเมืองจันทร์ นางสาวสมจิตรักสถาปัตย์ นายพรพิชัย นางภัทรพรกิติอภิญญาและลูกหลาน นางบัวตันขุนทำนาย พระดำเกิงสุภผล นางวรายพรธีระสุภพงษ์และครอบครัว คุณจารุวรรณชนธนวัฒน์ นางวันนีธาราธรรมรัตน์ นางสาวชยาธนการแต้มทอง นายณภัทรบุญญารุณ คุณน้ำเพชร นางสาวอังสนาจรูญชัยคณากิจ คุณชยานันท์ยอสันเทีย นายวานิชคุณวุฒิวัฒนา คุณจุรีชนธนวัฒน์ นายปติญญาลิ้นจี นางจิรสถามณีเกศร คุณณัฐิกาสุทันทวิบูลย์ นายวิชัยแต้ประเสริฐ นางสาวพัฒนมนแต้ประเสริฐ เด็กชายบวรทัศน์แต้ประเสริฐ ครอบครัวกายชาติ คุณบุตรดาพดุงรัตน์ คุณไฉไลจรูญชัยคณากิจ นางสาวฉัตรวีรยา และคุณพิญญาพัวสุขุมมโนกุล อาตมาภาพขออนุโมทนาบุญกุศล ท่านผู้มีจิตศรัทธาร่วมบำเพ็ญบุญกุศลดังที่ได้เอ่ยนามมานี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน รวมทั้งบุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์อำนาจสิทธิเฉียบขาดของบุรพาจารย์ มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดปากน้ำเป็นต้น ตลอดทั้งบุญบารมีที่ท่านสาธุชนได้ประกอบบำเพ็ญให้เป็นไปด้วยดี แล้วนี้โดยเฉพาะการร่วมบุญโปรยดอกไม้นี้ จงได้โปรดรวมเป็นตบะเดชะพระปัจจัย มาอภิบาลคุ้มครองรักษา สาธุชนผู้ร่วมบุญกุศลนี้ทุกท่าน ให้เป็นผู้มีอายุมั่นขวัญยืน ให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ พ้นไปจากอุปัทวันตรายสัพพะอันตรายทั้งปวง คิดประสงค์จำนงหมายในสิ่งใดอันเป็นไปในทางที่ชอบที่ควรประกอบด้วยธรรมแล้ว ให้สำเร็จทุกประการ ให้เจริญรุ่งเรืองในพระสัทธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและกิจการงานโดยชอบ ให้สุขสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยมนุษย์สมบัติอันได้แก่รูปสมบัติคุณสมบัติบริวารสมบัติธนสารสมบัติเป็นต้น ให้ละเอียดประณีตเป็นสวรรค์สมบัติ และเป็นพลวปัจจัยให้ถึงนิพพานสมบัติ มีมรรคสี่ผลสี่และนิพพานหนึ่ง โดยสัมมาทิฏฐิแต่ส่วนเดียว โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ